ครับสวัสดีครับผมปอยอีกแล้วนะครับอันนี้จะมาสอนเพลงขอวอนนะครับขอวอน2นะครับของ SOMKIAT นะครับมันจะมีขอวอน1ด้วยนะรู้สึกว่าแต่อันนี้ขอวอน2นะครับtogether นะครับ two นะครับทีนี้เพลงนี้อยู่ในคีย์ D นะครับ original แล้วก็มาเล่นอยู่ในคีย์ C นะครับอย่าลืมมีคาโป้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดดูเพลงกันเลยดูใน part ที่ 1 ก่อนก็ได้นะครับ part ที่ 1 ก็จะสอนว่าเล่นคอร์ดดีดคอร์ดยังไง pattern ก็ลงลงขึ้นขึ้นลงนะครับโอเคมาดูกันนะครับในเพลง intro มันจะครึ่งห้องนะครับ เมื่อกี้ก็ตะคุบตะคุบอีกแล้ว เข้าเพลง
ขอวอนดาวที่คอยส่อง ลมที่พัดโชยมา
ผมก็รู้สึกว่าเพลงมันสบายๆเนาะ
เสียงเพลงที่เหมือนดนตรีกล่อมเกลาคืนที่ฉัน อยากจะไป
ท่อน pre-chorus นะครับ
อยู่ด้วยกันให้นานให้เราอยู่ใกล้กันส่งสัมผัสถึงกันจวบจนค่ำคืนนี้ ได้ร่วมสุขสักที
ท่อนฮุกนะครับ
โลกนี้ ที่ส่งคนในฝันให้กับฉัน
ก็ดีดสบายๆนะครับ
อีกครั้ง ที่เธอไม่พบรักที่ยิ่งใหญ่ ฉันไม่เคยพบเจอใครที่เข้ามาถึงหัวใจเธอคือคนคนนั้นที่อยู่คู่เคียงข้างกันแค่มีเธอที่เข้าใจฉันไม่เคยต้องการใครแค่เธอเท่านั้น
ท่อน instrument นะครับ intro ใช้เป็นเซตนี้ก็ได้นะครับ
คืนสายหยาดนภาส่อง หยาดละอองพรางพราวแวบฉันได้ หากแสงดาวสกาวเหมือนดอกไม้เธอที่ฉันพรางอยากจะไปโดยพลัน อยู่ด้วยกัน
กลับไป pre-chorus นะครับ
ให้เราอยู่ใกล้กันส่งสัมผัสถึงกันจวบจนค่ำคืนนี้ ได้ร่วมสุขสักที
ท่อนฮุกนะครับ
ขอบคุณโลกนี้ ที่ส่งคนในฝันให้กับฉัน ขอบคุณอีกครั้ง ที่ทำให้พบรักที่ยิ่งใหญ่
พยายามจะลองเปลี่ยน pattern นะครับ
ฉันไม่เคยพบเจอ
เป็นอันนี้ก็ได้นะ
หัวใจ เธอคือคนคนนั้น
แต่จะยากไปหน่อยนะครับสำหรับมือใหม่
ที่เข้าใจฉันไม่เคยต้องการใครแค่เธอ
ก็สบายๆนะครับ เดี๋ยวฮุกอีกท่อนหนึ่งเดี๋ยวดีดเป็นฟังให้ดูก็ได้ นะ อันนี้ pattern ก็ลงขึ้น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 ลงลงขึ้นลงขึ้น ก็ได้เหมือนกันนะครับ สบายๆก็ได้ ประมาณนี้นะครับ intro เราจะเป็นท่อน intro นะครับจะเป็นคอร์ด C A minor ก็ได้นะครับแล้วก็ D minor แล้วก็ G นะครับ ที่ผมรู้สึกว่าพอมันเล่นกีตาร์ตัวเดียวเนี่ยมันเป็นแบบชิลๆนะครับไม่ต้องไปสับเยอะก็ได้นะครับก็เป็นแบบชิลๆแบบ ขอวอนดาวที่คอยส่งลมที่พัดโชยมา ประมาณนี้นะครับก็ลองไปฝึกกันดูเนาะไม่ได้แบบว่าร้องได้ทั้งเพลงนะแต่ว่าฟังแล้วระหว่างที่แกะเพลงนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับ request นะครับที่ขอเข้ามานะครับอาจจะช้านิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าอ่านทุกคอมเมนต์นะแล้วก็ทยอยทำให้อยู่นะครับก็อาจจะตัดต่อด้วยแล้วก็ทำหลายอย่างนะครับอยากให้ออกมาดีที่สุดเนาะแล้วก็ได้เข้าใจนะครับในการสอนโอเคยังไงฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามเลยนะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผม